ด้วยที่ปีที่แล้วหนูมาเรียนคอร์สแรกของปีต้นปีเลยก็คือคอร์สสมาธิเอัาฟาแล้วหนูอ่ะได้รับโปรแกร,รมสมองวันนั้นก็คือเข้าบรนนขึ้นเอัาฟาแล้วอาจารย์ก็โปรแกร,รมว่าจะทาอะไรต่อจากนี้ก็จะเป็นคนสําเร็จแล้วก็นึกภาพอะไรในนั้นอะ่ะมันได้ตั้งแต่วันนั้นแล้วทาอย่างนั้นอะ่ะได้ทั้งปีก็เลยว่าปีนี้ขอให้อาจารย์เปิดอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะคือแบบต้นปีเนี่ยแบบอยากจะโปรแกรม ักครั้งหนึ่งแล้วก็ให้ปีเนี้ยคือโลงเลยสบายเลยเป็นคนใหม่ในในสมาธินะั้นแ,<ล>แล้วก็<ร>มีหลายคนเลยใช่ไหมคะที่น่าจะต้องการแบบคนลูกไม้บาคนชอบถามว่าไปเรียนอะไรคอร์สแรก<ๆ>ก็เลยบอกว่าเรียนเกี่ยวกับสมาธิค่แล้วพอเขารู้ว่ามันไม่ใช่แบบสมาธิเหมือนที่เราเคยทํามาเป็นสมาธิที่แบบเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่ได้การเรียนรู้ใหม่ๆเรื่องอื่นพวกใหมเซตแนวคิดด้วยทีเนี้ยมันเลยมันเลยกลายเป็นลูกไม้ที่แบบ ปี2 5งพรอ่เะเป็นปีเปลี่ยนชีวิตเลยอะแล้วถ้าแบบ2 0 2พิ้าเนี่ยโปรแกรมอีกรอบนึงมันจะเปลี่ยนขนาดไหนเพราะเราก็อัพเวลตลอดได้ไหมมันจริงค่ะดีมากเลยสมาธิแบบอาจารย์เก่งเรื่องนี้นมากเลยคอร์สนี้เนี่ยเป็นคอร์ที่เปิดมาให้สําหรับใครที่อยากโปรแกรมข้อมูลที่ดีๆเข้าตั้งแต่ต้นปีเพื่อให้ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่สําเร็จวันที่1กุมภาพันธ์นี้นะคะจาก20,000ืนนะคะเหลือเพียง9,900บาทเท่านั้นนะคะราคาดีมาก สำหรับ10คนแรกนะรีบลงทะเบียนเลยนะครับมาเจอกันหรือว่ารเรียบร้อย10คนแรก6,900เเท่านั้นนะครับใน t ิกต็อกนะคะแอดไลน์ b u n d i t ได้เลย,<ด>ยนะคะ